สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครัวลุงจงป้าเสริมมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ ยังจะเป็นเมนู เกี่ยวกับปลาซิวอยู่นะครับ
ปลา
ปลาซิวแก้วเนาะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ทำหมกหม้อวันนี้จะทำอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
หมกห่อหมกใบตอง
จะทำเป็นห่อหมกใบตองนะครับวันนี้ แล้วก็จะไปหมก จะไปย่าง
จะไปหมกไฟ
จะ ไปหมกไฟ
เตา เตาแบบธรรมชาติ
เตาถ่านนะครับ
เตาค่ะ
เตาธรรมชาตินะครับ
ค่ะเริ่มทำกันเลยนะคะ
มีขั้นตอนแรกก็ ตำเครื่องเนาะป้าเสริม
ตำเครื่องใช่ค่ะ
ก็ตำเครื่อง
ตำก็มีรากผักชี แล้วก็กระเทียมใส่ลงไปเลย ตำพริก มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ใช่
ตำเครื่องก็เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะ
มาปรุง
คลุกเคล้าปรุงในกะละมังนะครับ
ปลาใส่
เครื่องปรุงก็มี น้ำปลานะครับ
น้ำปลา
ใส่ปลาร้าไหม
ใส่
มีปลาร้าด้วยนะครับ
ปลาร้านิดนึง พอหอม
ปลาร้าแล้วก็ชูรสนะครับ
น้ำมันพืชนิดนึง
ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็มีแมงลักด้วย วันนี้จะเป็นหมกแบบสูตรโบราณนะครับ สูตรดั้งเดิมเลย ก็จะใส่ใบตอง ใบตองใบกล้วยนะครับ ทำหมกเดียวเลยห่อเดียวเลย
ไม่คัก ไม่คักตอนนี้ ไม่คักหมด หมกเบลอเบอเทอเลย
เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหมกไปปิ้งกันเลยนะครับ ข้างนอกบ้านนะครับลุงจงก่อไฟไว้แล้ว ก็จะ ประมาณนี้นะครับ เตาก็อันเดิมนะครับ เตาลูกทุ่ง ก็จะตั้งย่างบนเหล็กย่างอย่างนี้นะครับ แล้วลุงจงก็จะเฝ้า ไม่เฝ้าไม่ได้ เดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ ผ่านไป5 นาทีนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะย่างไฟอ่อนๆนะครับ ไฟจะไม่แรงมาก ถ้าไฟแรงมันจะไหม้ก่อนสุก ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ประมาณ1 ทุ่มเศษๆแล้ว บรรยากาศข้างนอกมืดแล้ว ผ่านไปประมาณ15 นาที ก็จะอยู่ทรงนี้นะครับ ก็จะประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ ใกล้แล้ว ใกล้จะสุกแล้วนะครับ มีกลิ่นหอมแล้ว รอบนี้ก็จะลงหมกอย่างนี้นะครับ ลงหมกกับเตาเลยนะครับ ลงหมกกับไฟเลย รอบจะเอาสุดท้ายแล้ว จะสุกแล้วนะครับ อีกนิดนึง แบบบ้านๆเลยนะครับ สูตรบ้านๆเลย ก็จะอย่างนี้นะครับ หมกสูตรบ้านๆ ถ้าเป็นสมัย ก่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ก่อไฟ แล้วไฟก็จะอยู่ด้านนอก อ้อมๆหมกอย่างนี้เนาะป้าเสริม
จ้า
แต่ถ้าเราเอาใส่เหล็ก แล้วก็วางข้างบนใส่เหล็กย่างแล้ววางข้างบนก็จะเป็นย่างนะครับไม่ใช่หมก ถ้าหมกก็จะประมาณนี้นะครับจะเป็นภาพอย่างนี้นะครับ
หมกขี้เถ้า
หมกขี้เถ้า
<laughs> สมัยโบราณ <laughs> สมัยรุ่นพ่อแม่
ถ้าอย่างนี้จะได้รสชาติมากเลยนะครับจะได้ความหอมของ ใบตอง ใบตองไม่ไหม้ กลิ่นไม่ไหม้หอมๆตอนนี้ลุงจงนั่งอยู่ใกล้ๆก็หอมแล้วนะครับ
เอากระติบข้าวไหม <laughs>
บางคนก็จะไม่เคยเห็นนะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ
ไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่มีนะครับ หาดูยากนะครับ
ไม่ค่อยมีแล้ว หาดูยาก ธรรมชาติ
สุกแล้วนะครับพอแล้วนะครับ
อืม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  ดู
โอ้นี่นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนบ้านนะครับว่าหน้าตาหมก จะเป็นอย่างไร เอาอันนั้นมาลองที่ประเทศ เข้าบ้านกันเลย โอ้ สวยงามมากครับ น่าอร่อยมาก เป็นธรรมชาติดีจริงๆเลยนะครับนี่นะครับ หมก ปลาซิว สูตรโบราณ เอาใส่ถ้วยเลยครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็กินอย่างนี้เลยเนาะป้าเสริม
จ้า
ไม่ต้องใส่ถ้วยนะครับ ไม่ต้องใส่ถ้วยไม่ต้องใส่จาน อันนี้ก็จะประยุกต์ขึ้นมานิดนึงนะครับใส่จาน ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เมนูเย็นนี้หมกปลาซิวสูตรโบราณนะครับ
ปลาซิวสูตรโบราณ
พร้อมข้าวเหนียว1กล่อง
สูตรโบราณโบราณ
ข้าวเหนียวก็เป็นข้าวเหนียวดำนะครับ ข้าวเหนียวดำนึ่งร้อนๆเลย ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ วันนี้ เดี๋ยวลุงจงก็จะกินเลยนะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ใครชม คลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ลุงจงป้าเสริมก็จะได้เอาไปปรับปรุงในการทำคลิปนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดคำว่าติดตามแล้วก็กดกระดิ่งหลังคำว่าติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ